รวมติดตามกลยุทธ์การลงทุนกันช่วงนี้นะคะกับคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์ค่ะนักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสจากออสสิริสอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณพีระพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะจับสัญญาณทิศทางราคาทองคำนี้เคลื่อนไหวไปกับปัจจัยเศรษฐกิจในสหรัฐเลยนะคะคุณพีระพงศ์คะพยายามไต่ระดับ สองพัน เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ท่ามกลาง bond yield ของสหรัฐที่ร่วงลงแล้วก็ภาพของการที่เฟดยุติการขึ้นดอกเบี้ยนี่ประเมินสถานการณ์โดยรวมยังไงดีคะสุดสัปดาห์นี้
ครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงมองว่าฝั่งปัจจัยขาขึ้นของทองนะครับยังคงได้รับโมเมนตัมเชิงบวกจากปัจจัยข่าวดังกล่าวอยู่นะครับผมฉะนั้นล่าสุดครับในส่วนของ Gold Spot เนี่ยเราคาดว่าแนวต้าน สองพัน เหรียญน่าจะทดสอบได้ไม่ยากนะครับในในในส่วนของระยะสั้นนะครับหากมองในเชิงระยะยาวนะครับทองผมมองว่ายังสามารถไปต่อนะครับหรือสามารถปรับตัวขึ้นได้ต่อตาม Gold Seasonal ทองคำครับผม
ครับถ้ามองในเชิงสัญญาณเชิงเทคนิคบ้างนะครับรวมถึงเรื่องของข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่เกิดขึ้นมาณขณะนี้เองเนี่ยเรามองเพดานของราคาทองคำที่เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่เท่าไหร่ครับแล้วพอจะมองปัจจัยหนุนนำช่วงหลังจากนี้ไหมมีอะไรพอจะหนุนนำให้สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ได้ฮะ
ครับผมในส่วนของทางเทคนิคครับในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับล่าสุด time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับล่าสุดครับ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญครับในส่วนของทางเทคนิคแล้วนะครับทาง moving average เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันและหนึ่งร้อยวันกราฟแท่งเทียนสามารถเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับผมทำให้ภาพรวมโมเมนตัมตอนนี้นะครับมองเป็นขาขึ้นทันทีนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับในระยะที่เรากำลังโฟกัสตอนนี้นะครับจะเป็นแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบ เหรียญนะครับผมนะฮะ
อืมฮึ
หากเบรกแนวส่วนของแนวต้านตรงนี้ไปต่อได้นะครับทองมีโอกาสไปลุ้นแตะนะครับ สองพันห้าสิบ เหรียญถึง สองพันแปดสิบ เหรียญในอนาคตครับในส่วน
อืม
อืม
ของปัจจัยบวกนะครับที่จะหนุนทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยในเรื่องของนะครับพักหลังๆหากสังเกตนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาครับเริ่มออกมาแย่ลงนะครับและ
ครับ
อื
ล่าสุดเมื่อวาน
ครับ
ม
ประกาศนะครับก็ ออกมานะครับมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการสูงสุดในรอบสามเดือนเลย
อาใช่ฮะ
นั่นหมายความว่านะครับภาพตลาดแรงงานนะครับเริ่มมีสัญญาณนะครับ
ครับ
อ่อนแอลงมาบ้างแล้วในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะครับตรงนี้เองครับจะเป็นปัจจัยให้นักลงทุนนะครับหรือ
อืม
วานิชธนกิจรายใหญ่ๆเนี่ยคาดการณ์ว่าทองนะครับผมน่าจะได้รับปัจจัยบวกจากกระแสคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะจบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผมนะฮะ
อืม
ซึ่งนะครับการประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้และตอนนี้นะครับในส่วนของความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็มองว่าได้ยุติการขึ้นดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ หลังจากนี้นะครับก็จะมาดูกันที่นะครับเฟดนะครับจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงแบบนี้ได้นานแค่ไหนนะครับผมนะฮะตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่จะหนุนนะครับหรือส่งผลต่อราคาทองในช่วงปลายปีหรือปีหน้านะครับผมนะฮะซึ่งจากที่เราไปดูนะครับผมก็มองว่าเฟดนะครับน่าจะมีท่าทีที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม อืม
ในช่วงของปีหน้านะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดเข้าสู่วัฏจักร ลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับจากสถิติที่เราเก็บครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทองจะปรับตัวอยู่ในเทรนขาขึ้นทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมใหญ่ของปีหน้าด้วยนะครับที่จะบอกเอาไว้ครับผม ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นช่วงของกลยุทธ์ในช่วงนี้ที่อยากจะลงทุนกับปัจจัยทั้งหมดที่คุณพีรพงษ์เล่าให้พวกเราฟังเมื่อกี้นี้ประกอบกับ seasonal ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนด้วยก็เป็นจังหวะในการลงทุนในทองคำช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจะเห็นว่านะครับในส่วนของถ้าเกิดว่าในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้าไม่หลุดประมาณแนวรับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับราคาไทยจะอยู่ราวประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสองพันแปดร้อย ไม่หลุดโซนนี้นะครับถือว่าเป็นจุดซื้อหรือจุดแนะนำในสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมนะฮะซึ่งนะครับจากสถิติที่เราเก็บครับส่วนใหญ่แล้วทองจะมาเก็บลงมาให้เก็บเนี่ยอีกทีช่วงสุดท้ายเนี่ยก็เป็นช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้หากใครจังหวะดีนะครับก็อาจจะได้
อืม
ของถูกนะครับและถือยาวไปช่วงปลายปีนี้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เข้าสู่ธันวานะครับส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เราไปแท็กสถิติห้าปีสิบปีส่วนใหญ่ทอง uptrend ในช่วงนี้ตลอดเลยครับผมคืรับ
อ ม
ครับ ทีนี้ถามถึงราคาทองคำในบ้านเราบ้างนะครับ
อืม
มีส่วนเกี่ยวโยงกับเรื่องของเงินบาทเหมือนกันช่วงนี้แข็งค่าอย่างมากนะครับ เรามีคำแนะนำลงทุนในเรื่องของราคาทองทองคำในบ้านเราอย่างไรบ้างครับ
ถ้าในส่วนของการลงทุนราคาทองในประเทศครับผมมองว่าอาจจะลงทุนได้ในระยะสั้น นะครับผมสำหรับใครที่เทรดอยู่แต่ถ้ามองว่านักลงทุนเนี่ยเป็น นักลงทุนประเภทนักลงทุนในระยะกลางถึงยาวยังคงมองว่าการเข้าซื้อทองคำนะครับในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยถือว่านะครับไม่โอกาสโอกาสที่จะ ได้ผลตอบแทนลดลงเนี่ยแทบจะน้อยเลยเราไปแท็กในส่วนของสถิติครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเราไปย้อนดูนะครับราคาทองย้อนหลังไปห้าปีเนี่ยนะฮะที่ราคาทองจะอยู่ที่ราว
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมตอนนี้ก็ขยับมาเกือบ สามหมื่นสามพัน นะครับผมถ้าดูแล้วก็เติบโตเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูในระยะใกล้ๆนะครับสั้นๆตรงนี้ภายในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็
อืม
ครับ
เติบโตถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
อืมฮึ
โอ
ถ้าระยะยาวเนี่ยผมมองยังมองว่าทองอ่ะในสำหรับราคาทองในประเทศอ่ะยังคงเหมาะกับการถือยาวได้นะครับผมถ้ามีจังหวะช้อนปุ๊บนะครับในอนาคตมีโอกาสเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเทรนด์ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่สำหรับราคาทองในประเทศสำหรับระยะสั้นอาจจะโดนแรงกดดันจากเงินบาทนี่แหละฮะอาจจะ
้ อืม
ครับ
ทำให้แก็บส่วนต่างทำกำไรน้อยนะครับผมมองว่าในระยะนี้นะครับผมสำหรับ
อืม
ใครถือยาวก็อาจจะแบบเล่นสั้นแต่ถ้าใคร
ค่ะ
ลงทุนระยะยาวก็ไม่ต้องคิดมากครับผม
อืม
ครับ
ค่ะระยะยาวมีโอกาสเติบโตได้ต่อจริงๆนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจในสินทรัพย์ทางเลือกก็มองทั้งทองคำรวมไปถึงน้ำมันด้วยก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวลงไปแรงจะมีจุดมุมมองหรือว่าจังหวะในการลงทุนยังไงได้บ้างไหมคะสำหรับมุมมองของกองทุน
กองทุนเอ่อก็ยังมองว่านะครับถ้ายังไม่หลุดจากในส่วนของแนวรับที่เราประเมินไว้นะครับอย่างมาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นจังหวะเข้าซื้อได้ครับผมยังคงเป็นแนะนำอยู่นะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับผม
ครับถามถึงราคาไทยกันบ้างครับกรอบความเคลื่อนไหวที่คาดไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
กรอบความเคลื่อนไหวที่คาดไว้นะครับเอ่อมองอยู่ในกรอบประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับจนถึง สามหมื่นสามพันสามร้อย นะครับผมจนถึงแนวต้านประมาณ สองพันสิบ ในระยะใกล้นี้ครับผม